มาแล้วมาแล้วพี่ชายเทพเจ้าอัปเดตอีกแล้ว หลังจากหลินเฟิงกลับมาถึงจวนของเทพธิดา ก็ให้สาวใช้ที่รออยู่ด้านนอกไปเรียกเล่าเถียนโกกับผูวู้ปู้ฉีมา ทั้งสองมาถึงที่พักของหลินเฟิง และเอ่ยเรียกอย่างนอบน้อม พรุ่งนี้พวกเจ้าสองคนไปที่นิกายที่จีไปหาท่านปรมาจารย์จางแห่งนิกายที่จีข้าได้บอกเขาล่วงหน้าแล้ว พวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นิกายที่จีเถอะหลินเฟิงมองทั้งสองและสั่งการ ขอรับนายท่านเล่าเถียนโกและผูวู้ปู้ฉีตอบรับพร้อมกันสำหรับแผนการของหลินเฟิง พวกเขาไม่มีข้อสงสัยใด หาหะเพราะพวกเขาภักดีต่อหลินเฟิงเพียงผู้เดียว ส่วนเรื่องความปลอดภัยของหลินเฟิง พวกเขาก็ไม่กังวลแม้แต่น้อย หลินเฟิงเป็นคนที่แม้แต่จักรพรรดิเทพยังต้องเคารพ คนที่น่าเป็นห่วงกว่าคือเจ้าแห่งปวงประชา เพราะอย่างไรเสีย ความแข็งแกร่งของหลินเฟิงก็อยู่บนจุดสูงสุดของแดนเทพแล้ว ถอยไปเถอะหลินเฟิงโบกมือให้ทั้งสอง หลังจากทั้งสองถอยออกไป ในหัวของหลินเฟิงเต็มไปด้วยเรื่องของวิถีแห่งสวรรค์ รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังคิดไม่ตก คืนนั้นผ่านไปอย่างเงียบสงบ เช้าวันรุ่งขึ้น สาวใช้พาหลินเฟิงไปยังลานบ้านของเทพธิดา คุณชายเมื่อคืนหลับสบายดีหรือไม่ มู่วินเฉินคันว่าหลินเฟิง ก็ดีหลินเฟิงตอบอย่างเรียบเฉย เช่นนั้นวันนี้คุณชายโปรดตามข้าไปเข้าเฝ้าเจ้าแห่งปวงประชาเถิด มู่วินเฉินกล่าวเสียงเบา ได้หลินเฟิงยังคงตอบอย่างสงบนิ่ง คุณชาย เชิญ มู่วินเฉินพูดจบก็ทำท่าผายมือเชิญ จากนั้นก็พาหลินเฟิงไปยังห้องด้านข้างห้องหนึ่ง ภายในห้องมีค่ายกลเคลื่อนย้ายอยู่ ทันทีที่เดินเข้าไปในห้อง มู่วินเฉินก็เริ่มแนะนำ นี่คือค่ายกลเคลื่อนย้ายที่ไปยังเมืองโยหมิง พวกเราจะไปจากเมืองโยหมิง หลินเฟิงพยักหน้า ไม่ได้มีความคิดเห็นใด หาหะเขาเพียงแค่อยากจะเจอเจ้าแห่งปวงประชาเร็ว หาหะเพื่อดูว่าอีกฝ่ายเป็นตัวอะไรกันแน่ แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าเขามีแผนการชั่วร้ายอะไร ถึงขั้นวางแผนมาถึงตัวเขาได้ ลูกบอลปักน่านสามารถเลือกเขาได้ มันต้องมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังแน่ หลินเฟิงตามมู่วินเฉินก้าวเข้าสู่ค่ายกลเคลื่อนย้าย จากนั้นแสงสีขาวก็สว่างวาบขึ้น วินาทีต่อมาก็ปรากฏตัวที่เมืองโยหมิงที่เทพธิดาเอ่ยถึง เมืองโยหมิงเป็นเมืองชายขอบทางตะวันตกสุดของแดนเทพ เมืองนี้อยู่ใกล้กับห้วงมิติร้าง ห้วงมิติร้างคือเขตแดนระหว่างแดนเทพกับแดนปอโลก ที่นั่นไม่สามารถให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลย ข้างในมีแต่ความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด แม้ว่าจะมีคนพลัดหลงเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ ก็จะล่องลอยอยู่ในความมืดมิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งตายไป แต่ก็มีข้อยกเว้นหนึ่ง นั่นก็คือเจ้าแห่งปวงประชา เขาทำให้ที่นั่นเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเอง การบำเพ็ญเพียรในนั้นของเขากลับรวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วนห้วงมิติร้างจะน่ากลัวขนาดนั้นจริงหรือไม่ เข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้จริงหรือเปล่า ก็ไม่มีใครกล้าไปลอง บางทีอาจเป็นเรื่องโกหกที่เจ้าแห่งปวงประชาแต่งขึ้น อย่างไรก็ตามเคยมีผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสเข้าไป แล้วก็ออกมาได้อย่างปลอดภัย ตอนที่ผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสคนนั้นออกมา ได้ทิ้งคำพูดไว้ประโยคหนึ่งว่าไม่ใช่ที่ที่คนจะอยู่ได้จริง หาหะแม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสยังพูดเช่นนี้ ก็ยิ่งทำให้ไม่มีใครกล้าไปยังห้วงมิติร้างอีก หลังจากหลินเฟิงตามมู่วินเฉินมาถึงเมืองโยหมิง ก็ไม่ได้หยุดพักแม้แต่น้อย มุ่งตรงไปยังห้วงมิติร้างทันที ครั้งนี้เป็นการนั่งเรือเหาะจากเมืองโยหมิง ไปยังชายขอบของห้วงมิติร้าง ใช้เวลาเดินทางประมาณ1วันจึงจะถึง เรือเหาะชนิดนี้มีลักษณะเหมือนเรือ เพียงแต่มีการสร้างค่ายกลไว้ที่ตัวเรือ ใช้หินเทพเป็นพลังขับเคลื่อน ก็นับเป็นเครื่องมือในการเดินทางอย่างหนึ่ง เมื่อมาถึงห้วงมิติร้าง มู่วินเฉินก็กำชับว่า คุณชาย อีกสักครู่เมื่อเข้าไปในห้วงมิติร้าง เมื่อได้พบเจ้าแห่งปวงประชาจะต้องแสดงความเคารพอย่างสูง เขาคือนายท่านของพวกเรา เข้าใจแล้วหลินเฟิงพยักหน้า หลังจากมู่อวินเฉินกำชับเสร็จ ในมือก็หยิบก้อนหินสีแดงออกมาโยนขึ้นไปในอากาศ พลางตะโกนขึ้นว่าบ่าวมู่วินเฉินพร้อมด้วยบุตรเขยเทพมาขอเข้าพบนายท่าน สิ้นเสียงของมู่วินเฉิน ที่ห้วงมิติร้างก็ปรากฏเรือลำเล็กขึ้นไปกันเถอะ มู่วินเฉินเห็นดังนั้นก็ดึงหลินเฟิงกระโดดขึ้นไป ทั้งสองขึ้นไปบนเรือลำเล็ก จากนั้นเรือลำเล็กก็มุ่งหน้าเข้าไปในห้วงมิติร้าง ห้วงมิติร้างมืดมิดสนิทจริง หาหะสามารถใช้คำว่ามืดจนมองไม่เห็นนิ้วมือตัวเองมาบรรยายได้ที่หัวเรือมีแสงไฟริบหรี่ดวงหนึ่งราวกับว่าแสงไฟนั้นเป็นตะเกียงนำทางมุ่งหน้าไปยังจุดหมายอย่างรวดเร็วมู่วินเฉินข้ารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเจ้าบอกว่านายท่านของเจ้าเลือกบุตรเขยเทพมันมีแผนการชั่วร้ายอะไรซ่อนอยู่หรือไม่หรือว่าต้องการเอาชีวิตข้าไปสังเวยหลินเฟิงว่างจนไม่มีอะไรทำจึงเริ่มถามถึงเจตนาของเจ้าแห่งปวงประชาอย่างไรเสียก็เข้ามาแล้วหลินเฟิงไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกต่อไปไม่มีทางหากนายท่านต้องการเอาชีวิตท่านไปสังเวยข้ามู่อวินเฉินก็พร้อมจะตายไปพร้อมกับท่านมู่วินเฉินถูกเจ้าแห่งปวงประชาล้างสมองอย่างหนักจึงไม่เชื่อคำพูดของหลินเฟิงเลยแม้แต่น้อยถึงตอนนั้นข้าก็ตายไปแล้วข้าจะต้องการให้เจ้าตายไปพร้อมกันไปเพื่ออะไรหลินเฟิงหัวเราะในเมื่อลูกบอลปากเลือกท่านแล้วชีวิตนี้ข้าก็เป็นคนของท่านแม้จะต้องติดตามท่านไปถึงแดนปอโลกข้าก็จะทำเช่นนั้นมู่วินเฉินเปิดเผยความในใจเจ้าแน่ใจขนาดนั้นเลยหรือว่านายท่านของเจ้าดีขนาดนั้นหลินเฟิงถามใช่ชีวิตของข้านายท่านเป็นผู้ช่วยไว้ทุกสิ่งทุกอย่างของข้าล้วนเป็นนายท่านมอบให้มู่วินเฉินกล่าวอย่างจริงจังและถ้าเกิดว่านายท่านของเจ้าเพียงแค่ต้องการใช้ประโยชน์จากพวกเจ้าเพื่อหาบุตรเขยเทพมาช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายล่ะข้าว่ามันเป็นเช่นนั้นแน่สองประโยคของหลินเฟิงทำเอามู่วินเฉินพูดไม่ออกอันที่จริงนางก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เพียงแต่ในใจยังมีความหวังลมๆแล้ง หาหะว่าเจ้าแห่งปวงประชาเพียงแค่ต้องการช่วยพวกนางหาบุตรเขยเทพเพื่อให้พวกนางมีบ้านถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริงข้าก็ทำได้เพียงใช้ชีวิตของข้าชดใช้ให้ท่านมู่วินเฉินไม่รู้จะพูดอะไรทำได้เพียงใช้ชีวิตชดใช้ชีวิตหลินเฟิงหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเรือลำเล็กแล่นไปประมาณ1 เคอพื้นที่เบื้องหน้าก็ปรากฏแสงสว่างขึ้นยังคงเป็นลักษณะของวังแห่งหนึ่งเจ้าแห่งปวงประชาสร้างวังขึ้นในห้วงมิติร้างเขาอาศัยอยู่ที่นี่เรือลำเล็กจอดเทียบที่หน้าประตูวังมู่วินเฉินกระโดดลงจากเรือก่อนและยื่นมือไปพยุงหลินเฟิงออกมานางไม่สนใจเลยว่าความแข็งแกร่งของหลินเฟิงจะด้อยกว่านางกลับมีนิสัยเหมือนสตรีสมัยโบราณที่รักเดียวใจเดียวคุณชายโปรดตามข้ามามู่วินเฉินผายมือพาหลินเฟิงเดินเข้าไปในวังด้านนอกวังมีทหารยามสวมเกราะสองนายทั้งสองคนต่างคารวะมู่วินเฉินจนกระทั่งมู่วินเฉินพาหลินเฟิงมาถึงท้องพระโรงแห่งหนึ่งมู่วินเฉินจึงเอ่ยปากพูดว่าคุณชายพวกเรารอที่นี่สักครู่เดี๋ยวนายท่านก็จะมาดีหลินเฟิงตอบรับแล้วหาที่นั่งลงพลางมองสำรวจวังในห้วงมิติร้างทั้งสองคนรอกันอยู่เงียบๆสักพักทั้งวังก็พลันสว่างวาบขึ้นราวกับเป็นเวลากลางวันมู่วินเฉินเห็นดังนั้นก็รีบค้องกายคารวะพลางเอ่ยขึ้นว่าบ่าวมู่วินเฉินคารวะนายท่านมู่วินเฉินเห็นหลินเฟิงยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้หินก็ขยิบตาส่งสัญญาณให้เขาอย่างสุดชีวิตเป็นเชิงบอกให้เขาลุกขึ้นคารวะหลินเฟิงยิ้มเล็กน้อยไม่ได้สนใจนางแต่กลับมองไปยังชายที่อยู่เหนือบัลลังก์ในวังแล้วกล่าวว่าเจ้าแห่งปวงประชาเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดเจ้าแห่งปวงประชาขมวดคิ้วท่าทีของหลินเฟิงทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อยหากเป็นคนทั่วไปเมื่อเห็นเขาก็คงกลัวจนหมอบคลานกับพื้นไปแล้วไหนเลยจะสงบนิ่งได้เหมือนหลินเฟิงเช่นนี้นี่คือเหตุผลที่เจ้าแห่งปวงประชายังต้องใช้สัมผัสเทวะตรวจสอบความแข็งแกร่งของหลินเฟิงเป็นพิเศษระดับเทพแท้จริงแต่มีสีหน้าสงบนิ่งเช่นนี้จะเป็นสิ่งที่คนระดับเทพแท้จริงแสดงออกมาได้หรือเจ้าแห่งปวงประชากล่าวอย่างเรียบเฉยว่าเจ้าทำให้ข้าสนใจมากเจ้าทำให้ข้าสนใจมากตอนที่ได้พบจักรพรรดิเทพฉานเย่เป็นครั้งแรกหลินเฟิงยังจำได้จักรพรรดิเทพฉานเย่ก็พูดประโยคนี้เช่นกันเจ้าแห่งปวงประชาจะไม่สนใจได้อย่างไรผู้แข็งแกร่งระดับเทพแท้จริงเป็นไปไม่ได้ที่จะสงบนิ่งต่อหน้าเขาได้เช่นนี้เช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือเขามีความแข็งแกร่งไม่ต่างจากตนและมีของวิเศษที่ใช้ซ่อนเร้นพลังบำเพ็ญอยู่กับตัวความเป็นไปได้นี้สูงมากไม่เช่นนั้นก็ต้องเป็นคนสมองมีปัญหาหลินเฟิงถูกเลือกโดยลูกบอลปากพรสวรรค์ของบุตรเขยเทพย่อมไม่ธรรมดามีพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรที่1 ในหมื่นดังนั้นเจ้าแห่งปวงประชาจึงคาดเดาว่าความแข็งแกร่งของหลินเฟิงน่าจะทัดเทียมกับเขา หลังจากคิดตกทุกอย่างแล้วเจ้าแห่งปวงประชาก็เอ่ยถามก่อนไม่ทราบว่าเป็นเทพอาวุโสท่านใดมาเยือนหลินเฟิงเห็นเจ้าแห่งปวงประชามองทะลุตัวตนของเขาเขาก็ไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อยเพราะอย่างไรเสียก็เป็นถึงระดับเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดเรื่องสติปัญญาย่อมไม่ต้องพูดถึงต้องแข็งแกร่งอย่างยิ่งแน่นอนฮ่าฮ่าข้าแค่สงสัยเลยมาดูว่าเจ้าจะจัดการกับบุตรเขยเทพเช่นข้าอย่างไรหลินเฟิงไม่ปฏิเสธหัวเราะเสียงดังมู่วินเฉินที่อยู่ข้างๆฟังแล้วสับสนงงวยผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสหลินเฟิงเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสงั้นหรือนางยืนตะลึงงานไปชั่วครู่สายตามองอย่างไม่ขยับเขยื้อนแต่ถ้าหากท่านไม่เต็มใจจะบอกเช่นนั้นก็ให้ข้าได้ทดสอบความแข็งแกร่งของท่านเพราะสิทธิ์ในการพูดทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความแข็งแกร่งที่เท่าเทียมกันมิเช่นนั้นเพียงคำพูดไม่กี่คำของท่านก็จะทำให้ข้าเสียหน้ามากแม้เจ้าแห่งปวงประชาจะมองออกว่าหลินเฟิงไม่ธรรมดาแต่ก็จะไม่ปล่อยให้หลินเฟิงพูดอะไรก็เป็นไปตามนั้นเผื่อว่าหลินเฟิงพกของวิเศษที่ช่วยบดบังพลังบำเพ็ญมาด้วยเพื่อมาล้อตนเล่นไม่ว่าหลินเฟิงจะมีความแข็งแกร่งระดับใดไม่ว่าหลินเฟิงจะแข็งแกร่งเพียงใดอย่างไรก็ไม่มีทางแข็งแกร่งไปกว่าตนตนเป็นถึงเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดแล้วยืนอยู่บนจุดสูงสุดของผู้แข็งแกร่งในแดนเทพไม่เกรงกลัวผู้ใดทั้งสิ้นที่เมื่อครู่ถามหลินเฟิงไปก็เพียงเพราะความสงสัยหากหลินเฟิงเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสจริง หาก็ถือว่าได้ประลองฝีมือกันสักหน่อยเว้นแต่จะเป็นเทพอาวุโสขั้นต้นหรือขั้นกลางอีกทั้งยังอยู่ในห้วงมิติร้างแห่งนี้เจ้าแห่งปวงประชาจึงจะสามารถกดดันหลินเฟิงได้อย่างสมบูรณ์และใช้แก่นเทพของเขาทำลายล้างโดยตรงส่วนเทพอาวุโสขั้นปลายที่ต้องการทำลายแก่นเทพตนต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างมหาศาลเช่นนั้นก็ไม่จำเป็นถ้าเป็นเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดก็ค่อยว่ากันทุกคนมานั่งลงดื่มชากันสักถ้วยคุยโวโอ้อวดกันไปสตรีเจ้าก็พาไปคนหนึ่งแค่สาวใช้คนเดียวตอนที่เจ้าแห่งปวงประชาช่วยเหลือพวกนางก็เพื่อให้พวกนางช่วยเขาตามหาเจ้าของบุตรเขยเทพขอท่านโปรดอภัยให้เขาด้วยเขาไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินนายท่านมู่วินเฉินพลันมายืนขวางหน้าหลินเฟิงอาจเป็นเพราะในสายตาของนางในเมื่อหลินเฟิงรับลูกบอลปากของนางแล้วเช่นนั้นเขาก็คือบุรุษของนางก่อนมานางก็ได้พูดกับหลินเฟิงไว้แล้วถ้าเจ้าแห่งปวงประชาเป็นอย่างที่หลินเฟิงพูดไว้เพียงแค่หลอกหลินเฟิงมาเพื่อทำร้ายชีวิตเขาเช่นนั้นนางก็จะใช้ชีวิตชดใช้ชีวิตเจ้าแห่งปวงประชามีบุญคุณต่อนางจริงแต่หลินเฟิงคือสามีของนางสตรีต้องรักเดียวใจเดียวหากหลินเฟิงมีภัยนางจะไม่ขอมีชีวิตอยู่ตามลำพัง บังอาจเจ้าแห่งปวงประชาโกรธจัดในสายตาของเขาสาวใช้เช่นมู่วินเฉินเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายนายท่านหากท่านจะทำร้ายสามีของข้ามู่วินเฉินก็จะขอคืนชีวิตนี้ให้ท่านมู่วินเฉินพูดจบในมือก็ปรากฏคันธนูขึ้นในเวลาเดียวกันมู่วินเฉินหันกลับไปมองหลินเฟิงแล้วดึงผ้าคลุมหน้าลงนางไม่อยากให้จนตายหลินเฟิงก็ยังไม่ได้เห็นหน้าจริงของนางดวงตากลมโตสีดำขลับเส้นผมสลวยนุ่มพริ้วไหวสวมชุดกระโปรงผ้าโปร่งสีขาวบวกกับรูปร่างที่งดงามส่วนว่าส่วนโค้งชัดเจนส่วนนูนพอจะมองเห็นได้ส่วนว่ายังมองไม่เห็นชั่วคราวเพราะยังสวมกระโปรงอยู่มือขวาถือคันธนูวางไว้ที่หน้าอกมือขวาทำท่าเตรียมพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อมู่วินเฉินเผยโฉมหน้าที่แท้จริงอย่างกระทันหันหลินเฟิงก็ตะลึงไปชั่วครู่นี่เป็นสตรีที่งดงามอย่างยิ่งจริง หาหลินเฟิงเคยเห็นสตรีงดงามมานับไม่ถ้วนแต่ละคนก็มีความงามแตกต่างกันไปแต่มีเพียงมู่วินเฉินคนนี้ที่เป็นคนแรกที่ต้องการจะปกป้องเขาทั้งยังมีสีหน้ายอมตายไม่ยอมแพ้หลินเฟิงยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าข้ายังไม่มีนิสัยให้ผู้หญิงปกป้องหลินเฟิงพูดจบก็ยกมือขึ้นเบา หาหะมู่วินเฉินพลันรู้สึกว่าร่างกายเบาหวิวลอยไปอยู่ด้านหลังหลินเฟิงอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนการกระทำของมู่วินเฉินนั้นเจ้าแห่งปวงประชาไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขาเลย เดิมทีในสายตาของเขามู่วินเฉินจะมีหรือไม่มีก็ได้ ยิ่งตอนนี้เป็นเพราะผู้ชายคนหนึ่งกล้าที่จะชักอาวุธใส่ตน บอกชื่อของเจ้ามา ภายใต้หอกยาวของข้าไม่มีผีไร้นาม เจ้าแห่งปวงประชาพูดจบก็เรียกหอกยาวของตนออกมา หอกยาวทั้งเล่มเป็นสีทอง กลิ่นอายอันแหลมคมแทบจะทำให้ตาบอด โดยเฉพาะในท้องพระโรงแห่งนี้ ภายใต้แสงไฟยิ่งทำให้มันดูสุดยอดขึ้นไปอีก หอกยาวนี้ก็เป็นศาสตราเทพเช่นกัน เพียงแต่เมื่อเทียบกับศาสตราเทพของหลินเฟิงแล้ว ความแตกต่างนั้นไม่ใช่แค่เล็กน้อย หอกยาวนี้เมื่อเทียบกับกระบี่ยาวของจางซานเฟิงแล้วเหนือกว่าเล็กน้อย พลังเทพที่แฝงอยู่ภายในนั้นบริสุทธิ์กว่าเล็กน้อย หลินเฟิงเอ่ยชื่อของตนเบา หาหะในเมื่อเจ้าแห่งปวงประชาอยากตาย เช่นนั้นก็สนองให้เขา หลินเฟิงเพิ่งเอ่ยชื่อของตน ก็พูดต่อว่าจำชื่อนี้ไว้ให้ดี นี่จะเป็นฝันร้ายของเจ้าไปตลอดชีวิต ไม่เป็นทาสของข้า ก็ตายเสียหลินเฟิงพูดจบพร้อมกับกวักนิ้วเรียกเจ้าแห่งปวงประชา ท่าทางนี้ใช้ได้ผลกับทุกสถานการณ์ ก็เหมือนกับการชูนิ้วกลางนั่นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนท่าทางนี้ทุกคนก็เข้าใจได้ เจ้าแห่งปวงประชาเห็นหลินเฟิงหยิ่งโสเช่นนี้ ก็เห็นได้ชัดว่าถูกยั่วโมโหอีกครั้ง เขาไม่กล้าพูดว่าตนเป็นอันดับหนึ่งในแดนเทพ แต่อย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งระดับสูงสุดของแดนเทพ ใครกล้าแสดงท่าทียั่วยุเช่นนี้ต่อตน เจ้าแห่งปวงประชามีชีวิตอยู่มานานขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกดูหมิ่นเช่นนี้ ดูซิว่าข้าจะไม่แทงเจ้าให้พรุนไปทั้งตัวได้อย่างไร เจ้าแห่งปวงประชาชี้หอกยาว ทั้งท้องพระโรงเริ่มสั่นสะเทือน บางแห่งก้อนหินเริ่มร่วงหล่นลงมา เจ้าแห่งปวงประชาไม่เสียดายสถานที่ของตนเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เขาเพียงแค่อยากให้หลินเฟิงได้เห็น ว่าการยั่วโมโหนั้นมีจุดจบที่น่ากลัวเพียงใด เดิมทีห้วงมิติร้างก็ไม่มีท้องฟ้าอยู่แล้ว เป็นเพียงความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุด แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ ทั่วทั้งมิติก็ยังมองเห็นอากาศบิดเบี้ยว ราวกับว่าในความมืดมีวังวนนับไม่ถ้วน หากผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพทั่วไปเข้าไปในวังวนแม้แต่อันเดียว ก็จะถูกบดขยี้จนแหลกละเอียด แม้ผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสจะสุดยอด แต่พวกเขาก็ยังขาดบางสิ่งไป นั่นก็คือความเข้าใจในกฎเกณฑ์ ตอนที่หลินเฟิงทะลวงสู่ระดับจักรพรรดิเทพก็เริ่มเข้าใจกฎเกณฑ์อย่างช้าๆแล้ว ตอนนี้คุณสามารถลองกับท่านหลอดแห่งประชาชน การกระทำที่ดูเหมือนจะสุดยอดของเจ้าแห่งปวงประชา หลินเฟิงหลับตาลง เปลี่ยนกฎเกณฑ์ของมิตินี้โดยตรง ทำให้พลังเทพทั้งหมดของเจ้าแห่งปวงประชาไร้ผลภายใต้กฎเกณฑ์ของตน นี่คือพลังของจักรพรรดิเทพ สามารถควบคุมกฎเกณฑ์ได้ สีหน้าของเจ้าแห่งปวงประชาเปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะเขารู้สึกได้ว่าพลังเทพของตนขาดการเชื่อมต่อกับตนในชั่วพริบตา ตนเป็นถึงระดับเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดก็ยังถูกควบคุมได้ เมื่อเขาได้สติความแข็งแกร่งของหลินเฟิงก็ปรากฏออกมาโดยไม่มีการปิดบัง เจ้าแห่งปวงประชา จักรพรรดิเทพ เจ้าแห่งปวงประชา รู้สึกว่าตาของตนแทบจะถลนออกมา ผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพเป็นไปได้อย่างไร แม้เขาจะไม่เชื่อเป็นหมื่นครั้ง แต่หลินเฟิงก็ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขาจริง หาหะเขาไม่เชื่อก็ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้เขาถึงได้เข้าใจว่าเหตุใดเมื่อครู่ตนถึงได้สูญเสียพลังเทพไปอย่างกระทันหัน เกรงว่าหลินเฟิงคงจะเข้าใจกฎเกณฑ์แล้ว กระบี่เสวียนหวนหยวนปรากรานขึ้นในมือของหลินเฟิงทันทีหนึ่งกระบี่ผ่าสรรพสิ่ง หลินเฟิงมีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพด้วยความร่วมมือของดาบเชียนยุนสิ่งประดิษฐ์ชั้นนำ หลินเฟิงโบกมือ เจ้าแห่งปวงประชาที่กำลังตะลึงงันก็ถูกฟัน ร่างถูกผ่าออกเป็นสองซี่ แน่นอนว่าเจ้าแห่งปวงประชาผู้มีระดับเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุดจะไม่ถูกฆ่าได้ง่ายๆเช่นนั้น ตราบใดที่ยังไม่ถูกดึงแก่นเทพออกไป เขาก็จะไม่ตาย เดิมทีเจ้าแห่งปวงประชาที่ถูกกระบี่เซเวียนหยวนฟันเป็นสองซี่ก็กลับมารวมกันอย่างรวดเร็วในอัตราที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม้เจ้าแห่งปวงประชาจะไม่ตาย แต่ด้วยการโจมตีเมื่อครู่ของหลินเฟิง บวกกับการฟื้นฟูร่างกาย เจ้าแห่งปวงประชาต้องสูญเสียพลังไปอย่างน้อย1 ใน 3 เดิมทีก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลินเฟิงอยู่แล้ว ตอนนี้ไหนเลยจะกล้าลงมือกับหลินเฟิงอีก ทำไมเจ้าถึงมีความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพ เจ้าเป็นใครกันแน่ ในแดนเทพไม่มีคนเช่นเจ้าเจ้าแห่งปวงประชาขวัญนี้ดีฝ่อแม้ตอนนี้จะยังไม่ตายแต่ถ้าหลินเฟิงฟันเขาอีกสัก2-3ทีเขาก็จะไม่มีพลังพอที่จะต้านทานได้อีกถึงตอนนั้นก็ได้แต่มองหลินเฟิงดึงแก่นเทพของตนออกไปจนกระทั่งความตายเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามถึงชีวิตเจ้าแห่งปวงประชาก็เริ่มตื่นตระหนกขึ้นมาจริง หาเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าในแดนเทพยังมีผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพอยู่แค่ศาสตราเทพในมือของเขานั่นก็เป็นของล้ำค่าที่สุดในบรรดาของล้ำค่าแล้วเมื่อเทียบหอกยาวของตนกับสิ่งนั้นมันเป็นเพียงไฟที่กำลังจะถูกโยนทิ้งไปเจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์ถามข้าหรือข้าถามเจ้าตอบหากข้าไม่พอใจก็ให้ข้าฟันอีกสักทีให้ข้าดูซิว่าเจ้าจะทนได้กี่ทีกระบี่เซเวียนหยวนในมือของหลินเฟิงทั้งแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและความหยิ่งโสมู่วินเฉินตะลึงงันไปแล้วนางได้ยินอย่างชัดเจนจากข้าง หาและก็เห็นอย่างชัดเจนเช่นกันหลินเฟิงในฐานะจักรพรรดิเทพใช้กระบี่เดียวสังหารเจ้าแห่งปวงประชาทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปจนทำให้นางปรับตัวไม่ทันนี่คือสามีที่นางโยนลูกบอลปักหามาได้ทันใดนั้นมู่วินเฉินก็รู้สึกว่าตนไม่คู่ควรเดิมทีตั้งใจจะรักเดียวใจเดียวแต่ตอนนี้ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกต่ำต้อยนั่นคือจักรพรรดิเทพนะระดับในตำนานที่ในแดนเทพไม่เคยมีใครได้เห็นนางเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีวันหนึ่งที่ได้สร้างเรื่องเข้าใจผิดเช่นนี้กับจักรพรรดิเทพแม้ว่ามู่วินเฉินในใจจะตกตะลึงราวกับคลื่นลมในมหาสมุทรและในขณะเดียวกันก็เกิดความรู้สึกต่ำต้อยขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ทำให้นางยอมแพ้ต่อหลินเฟิงส่วนใหญ่เป็นเพราะความคิดที่ถูกปลูกฝังมานั้นฝังรากลึกเกินไปไม่ตามหลินเฟิงไปตลอดก็ตาย นางมีเพียงสองทางเลือกนี้เหมือนกับสตรีผู้รักนวลสงวนตัวในสมัยโบราณอาจจะลึกซึ้งกว่านั้นด้วยซ้ำตอนนี้ไม่มีใครสนใจสิ่งที่มู่วินเฉินคิดเจ้าแห่งปวงประชายิ่งไม่ได้คิดถึงเรื่องของนางในตอนนี้เขารู้สึกว่าตนเองกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ผู้อาวุโสโปรดถามเจ้าแห่งปวงประชาจำต้องก้มศีรษะที่หยิ่งทะนงลงต่อหน้าความแข็งแกร่งที่แท้จริงเล่ห์เหลี่ยมใดๆก็ไร้ประโยชน์เจ้าแห่งปวงประชาไม่อยากก้มหัวก็ไม่ได้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิเทพนั้นแข็งแกร่งเกินไประหว่างเทพอาวุโสกับจักรพรรดิเทพดูเหมือนจะห่างกันเพียงระดับใหญ่ระดับเดียวแต่ความแตกต่างระหว่างทั้งสองกลับกว้างใหญ่ไพศาลดังมหาสมุทรหากเทพอาวุโสเป็นเพียงแม่น้ำสายหนึ่งเช่นนั้นจักรพรรดิเทพก็คือน้ำทะเลแล้วเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือหลินเฟิงได้เริ่มเข้าใจพลังแห่งกฎเกณฑ์แล้วหลินเฟิงเองก็ไม่เข้าใจว่าตนเริ่มเข้าใจพลังแห่งกฎเกณฑ์ได้อย่างไรราวกับว่ามันตื่นขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเหมือนกับครั้งแรกที่ชายหญิงได้สัมผัสกันทุกคนต่างไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรแต่สัญชาตญาณจะบอกเองว่าควรทำอย่างไรนี่คือการตื่นรู้ทางเพศเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดไม่จำเป็นต้องมีใครสอนบอกมาก่อนสิว่าเป้าหมายในการรับบุตรเขยเทพของเจ้าคืออะไรหลินเฟิงถามคำถามแรกของตนข้ารับบุตรเขยเทพเพื่อต้องการฝึกฝนพวกท่านให้เป็นเทพอาวุโสจากนั้นก็สังเวยพลังบำเพ็ญให้แก่ข้าเพื่อดูว่าจะช่วยให้ข้าทะลวงสู่ระดับจักรพรรดิเทพได้หรือไม่เจ้าแห่งปวงประชาไม่มีการปิดบังเล่าเป้าหมายของตนออกมาตามความจริงทุกอย่างเดิมทีเขาก็มีแผนการนี้อยู่แล้วตอนนี้หลินเฟิงถามขึ้นมาเขาไม่กล้าปิดบังสิ่งใดต่อหน้าจักรพรรดิเทพหลินเฟิงแม้กระทั่งกฎเกณฑ์ก็ยังเข้าใจแล้วหากตนพูดโกหกก็จะถูกจับได้ง่าย หาเขาไม่กล้าโกหกหากโกหกแล้วถูกหลินเฟิงรู้เข้าอีกเดี๋ยวก็ต้องโดนฟันอีกทีใครจะรู้ว่าคำถามต่อไปหลินเฟิงจะถามอะไรหากตอบไม่เป็นที่พอใจของเขาตนเองจะทนได้กี่ทีเมื่อได้ยินคำตอบของเจ้าแห่งปวงประชาหลินเฟิงก็ไม่ได้แปลกใจเลยแม้แต่น้อยเขาคาดเดาไว้นานแล้วกลับเป็นมู่วินเฉินที่ยืนอยู่ไกล หามองหลินเฟิงแวบหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งที่หลินเฟิงพูดนั้นถูกต้องเจ้าแน่ใจขนาดนั้นเลยหรือว่าเจ้าสามารถทำให้พวกเราบำเพ็ญเพียรจนถึงระดับเทพอาวุโสได้หลินเฟิงถามดังนั้นจึงต้องหาคนที่มีพรสวรรค์ดีเลิศและข้าได้พบทางเชื่อมแห่งหนึ่งในห้วงมิติร้างการบำเพ็ญเพียรในตำแหน่งทางเชื่อมนี้จะเร็วกว่าข้างนอกถึง3 เท่า นี่ก็เป็นเหตุผลที่ข้าบำเพ็ญเพียรอยู่ข้างในนี้มาตลอด เจ้าแห่งปวงประชาเปิดเผยความลับที่ตนรู้ ความเร็วในการบำเพ็ญเพียรระดับนี้หลินเฟิงก็ไม่ได้สนใจ เรื่องที่ว่าห้วงมิติร้างอันตรายเพียงใด คนนอกไม่สามารถเข้าไปได้ ข่าวเหล่านี้ล้วนเป็นเจ้าแห่งปวงประชาปล่อยออกมา เพื่อข่มขู่คน กลัวว่าคนอื่นจะหาเจอสถานที่เช่นนี้ อีกทั้งเขายังครอบครองห้วงมิติร้างมาเป็นเวลานาน ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ ผู้แข็งแกร่งระดับเทพอาวุโสเข้ามาก็ไม่มีความหมายมากนัก คนที่ไม่ใช่ระดับเทพอาวุโสเข้ามาก็เท่ากับหาที่ตาย ดังนั้นห้วงมิติร้างจึงกลายเป็นสวนหลังบ้านของเจ้าแห่งปวงประชาไปโดยปริยาย คำถามสำคัญข้อหนึ่งได้ข่าวว่าเจ้าคือบุตรแห่งวิถีสวรรค์หลินเฟิงถามต่อไป หลินเฟิงสนใจหัวข้อนี้เป็นอย่างมาก ตั้งแต่มาถึงแดนเทพ หลินเฟิงสงสัยในสองเรื่องมากที่สุด เรื่องแรกคือตัวเอง เขายิ่งสงสัยในตัวตนของตนเองมากขึ้นเรื่อย หาหะกระทั่งเขาเริ่มสงสัยว่าตนเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่คนใดกลับชาติมาเกิดหรือไม่ มิเช่นนั้นตั้งแต่แรกคงไม่คุ้นเคยกับพลังเทพเป็นอย่างดี อีกทั้งเมื่อขึ้นมายังแดนเทพ การทะลวงระดับก็เหมือนกับการฟื้นฟูพลัง เดิมทีในแดนเทพไม่มีจักรพรรดิเทพ แต่ตนกลับทะลวงผ่านได้โดยตรง เรื่องที่สองคือความสงสัยเกี่ยวกับวิถีแห่งสวรรค์ โดยเฉพาะหลังจากที่ได้รู้จากจางซานเฟิงว่าวิถีแห่งสวรรค์เป็นคน ในสมองของหลินเฟิงทุกครั้งมักจะปรากฏเงาร่างเลือนรางขึ้นมา นั่นคือวิถีแห่งสวรรค์ ดังนั้นสิ่งที่หลินเฟิงอยากรู้ที่สุดในตอนนี้ก็คือสองเรื่องนี้สองเรื่องนี้ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่น่าพอใจแก่เขาได้ มีเพียงต้องไปสำรวจและค้นหาด้วยตนเองเท่านั้น เจ้าแห่งปวงประชาได้ยินคำถามนี้ของหลินเฟิง ก็ส่ายหัวเป็นพัลวัน รีบปฏิเสธว่าเป็นไปได้อย่างไร ข้าเพียงแค่ยกฐานะของตนเองขึ้น เพื่อเอาไว้โอ้อวดเท่านั้น หากข้าเป็นบุตรแห่งวิถีสวรรค์จริง จะมาซุกหัวอยู่ในห้วงมิติร้างนี้เพื่อบำเพ็ญเพียรทำไม เช่นนั้นเจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับวิถีแห่งสวรรค์มากน้อยเพียงใด หลินเฟิงมองเจ้าแห่งปวงประชาแล้วถาม เขาเป็นถึงระดับเทพอาวุโสขั้นสมบูรณ์สูงสุด บางทีวิสัยทัศน์อาจจะกว้างไกลกว่าจางซานเฟิง เขาอาจจะรู้ข่าวอื่นๆ ก็เป็นได้ วิถีแห่งสวรรค์ไหนเลยจะเป็นสิ่งที่คนเช่นพวกเราจะเข้าใจได้ เจ้าแห่งปวงประชาส่ายหัว แล้วกล่าวต่อไปว่า แต่ข้าสามารถแนะนำคนผู้หนึ่งให้ท่านได้ เขาอาจจะสามารถไขข้อสงสัยให้ท่านได้